น้องน่ารักเกิน เงี้ยว ทีมเล่นดีก็เงี้ยแหละครับ ทีมเล่นดีชีวิตก็สดใส ทำไมต้องเอากางเกงมาทำเป็นล่มด้วยล่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย เป็นไปได้ยังไง
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make
เงี้ย เงี้ยดูดิ เอาอะไรมาแจกเขาเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์ปะปอนบ๊อบ เฮ้ย เฮ้ย นานทีปีหนเจอแซลมอนว่ะ สวย ชูเล่น อย่างว่าแหละครับมากับคนไทยก็เลยเป็นสไตล์เรานะ เขาไม่ยอมไอ้นี่เลยวะ ตีนมาครับ เขาพนิดปะตะกี้ ไม่มั่นใจนะ เฮ้ยรอดเฉยวะชู ห้อยพระอะไรก่อนพี่ ป่าเขาเจ็บนะ ส่วนผมพลาด2เวฟแล้วครับ ป้อมเกือบแตก อย่ายุ่งกับผมได้ไหมล่ะ แล้วผมยังรอดไง ผมแม่งห้อยพระอะไรกัน แล้วผมรอดมาได้ไงเนี่ย เอ๊ะแค่นี้เราก็เดือด เกมนี้ชนะเลน ทุกคนเลยหรือเปล่า เฮ้ย ชูอย่างเดือดเลยครับ เสียดายไม่มีใครเล่นนะ สวย โอ้โหนานๆที่เจอเบอร์มอนว่ะ ปล่อยให้เคลลี่รับเวฟกลางไหมครับ แล้วก็ขโมยกิ้งก่าไปนะ น้องปอน
ใครกันอาศัยในบ้านสับปะรดใต้ทะเล
<laughs> น้องปอนไงล่ะ <laughs> ตัวน่ารักมาก เห็นไหมล่ะ
เฮลโล
ฮัลโหล มีแต่คนรักกันเล่นปอนบอก ลาก่อย น้องปอนน่ารักปะ จับมัน ฆ่ามัน ขอบคุณครับที่ช่วยเหลือ ไม่แตก ออกดาบฉะเลยไม่เกิดขนาดนี้ พี่ชายใจเย็นกับผมหน่อยพี่ครับ พี่ก็เดือดกับผมเกินพี่วิ่งใส่วิ่งใส่ ตกใจหวั่นว่านฮะ เมื่อกี้ตัวมันจ้องอ่ะมันจ้องเรา เงี้ยว มันคืออะไรวะเงี้ยว อาหลอดแทงทีเดียวเลยอ่ะน่าเกลียดว่ะอาหลอด โอ้โหอาหลอดน่าเกลียดเกิน <laughs> อะไรครับอาหลอดโอ้โหเห็นเลยอะช็อตตะเกียโอ้แทงทีเดียวเลยอะ แต่ไม่พอค่าครับ น้องปอนโอ้โห น้องน่ารักเกิน เงี้ยว ทีมเล่นดีก็เงี้ยแหละครับ ทีมเล่นดีชีวิตก็สดใส ทำไมต้องเอากางเกงมาทำเป็นล่มด้วยล่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยเป็นไปได้ยังไง MVP เฉย 99.6 เลยเหรอ?